สำหรับในท้องตลาดนะคะหลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะถ้าเราจะหาโปรโตีนรับประทานเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยเฉพาะที่เป็นผงชงแล้วก็ดื่มเนี่ยง่ายๆเนี่ยมันมีกี่ชนิดกันแน่โอ้พูดหลักๆแล้วก,ก,กันค่ะอันดับแรกเลยนะคะมีมาอย่างยาวนานก็คือเวนะคะเวโปรตีนก็คือโปรโตีนชนิดหนึ่งที่สกัดจากนมทําให้มันเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ชงเป็นผงดื่มนะคะอันนี้นี่ก็จะมีกรดอะมิโนครบเหมือนกันค่ะนะคะแต่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่แพ้โปรตีนจากนมนะ หรือว่าแพ้น้ําตาลแลคโตสนะคะคือไม่สามารถย่อยได้บางคนกินแล้วก็จะท้องอืดย่อยแล้วก็ดูดซึมยาก ะะแล้วก็เลยมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือหลายๆบริษัทนะคะก็จะมีโปรโตีนจากพืชค่ะเป็นแพนเบสโปรตีนซึ่งในตลาดทั่วๆไปเนี่ยมักจะไม่สกัดจากถั่วเหลืองก็สกัดจากถั่วพีหรือถั่วลันเตานะคะและเลือกสกัดถั่วชนิดเดียวค่ะนะ,ะตอนนี้เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกันที่เป็นการสกัดจากธัญพืชเหมือนกันแต่ว่าเป็นธัญพืชที่หลากหลายทําไมถึงเลือกสกัดจากธัญพืชที่หลากหลายและ MX โปรตีนก็เลือกวิธีนี้ค่ะนะคะเพราะ ว่านะคะในผลิตภัณฑ์หรือในถั่วหรือในพืชหนึ่งชนิดเนี่ยอาจจะมีกรดอะมิโนไม่ครบถ้วนค่ะอย่างเช่นถั่วเหลืองนะคะมีกรดอะมิโนที่จาเป็นครบทุกชนิดเลย9ชนิดแต่ว่าจะมีเมทดไทโอนีนซึ่งเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่จําเป็นในการสร้างกระดูกและฟันเนี่ยน้อยกว่าตัวอื่นๆนะคะแต่ว่าถ้าเราเสริมผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากข้าวหรืองาดาเข้าไปข้าวและงาดาจะมีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าเมทดไทโอนีนเนี่ยค่อนข้างสูงเลยมันก็จะทําให้ครบถ้วนและก็สมบูรณ ในเรื่องของโปรโตีนที่เป็นกลดอะมิโดนะคะแล้วก็อยู่ในปริมาณที่เขาเรียกว่าอยู่ในปริมาณสูงแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ นอกจากนั้นนะคะใน MX Prote โปรตีนเนี่ยก็ยังเลือกถั่วเขาเรียกว่าถั่วพรีเมียมอีกหลายชนิดเลยค่ะอย่างเช่นถั่วอัลมอนด์ก็จะมีสารอาหาร่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะนะคะสารอาหารประเภทไฟโตสเตอรอลมีถึง192มิลลิกรัมต่อผงถั่วนะคะ100กรัมเลยทีเดียวเพราะว่านะคะไฟโตสเตอรอลเนี่ยเขาเรียกเป็นเคพืชษะเคมีที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายโดยเฉพาะประโยชน์ในเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดจะช่วยให้คอเลสเตอรอลหรือไขมันที่ไม่ดีเนี่ย ไปเกาะผนังหลอดเลือดเนี่ยได้น้อยลงทําให้หลอดเลือดไม่แข็งตัวเปราะแล้วก็แตกง่ายนะคะแล้วที่สําคัญเลยนะคะถั่วอัลมอนด์จะมีไขมันนะแต่เป็นไขมันที่ดีค่ะก็คือโอเลอิกและไลโนเลอิกค่อนข้างสูงซึ่ง2ตัวนี้ก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดนะคะลดการเกาะตัวของคอเลสเตอรอลนะคะในผนังหลอดเลือดและก็จะช่วยทําให้เราลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดแล้วก็โรคหัวใจด้วยค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีวอลนัทแล้วก็ถั่วบาซิลนะคะตัว นี้จริงๆเด่นหลายเรื่องเลยนะคะแต่ตัวที่เด่นๆเลยก็คือเขามีซิเิเนียมสูง ซิลิเนียมเป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งที่มีอยู่ในถั่วสองตัวนี้และร่างกายต้องการค่ะเรียกว่าเป็นแอนตี้ออกซิแดนั์หรือสารต้านอนุมูลอิสระตัวที่เรียกว่าแรงกว่าวิตามินอีหลายเท่าเลยนะคะทําให้นะคะหลอดเลือดและหัวใจเราแข็งแรงค่ะแล้วซิลิเนียมยังเป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารหนึ่งตัวซึ่งหลายๆคนอาจจะคุ้นหูก็คือกลูตาไทโอนค่ะกลูตาไทโอนเป็นสารตัวหนึ่งที่สร้างในร่างกายของเรานะคะมีในเกือบทุกเซลล์เลยแล้วก็มีมากในเซลล์ที่ต้องการ กำจัดของเสียในร่างกายดังนั้นอันนี้ค่ะก็จะช่วยให้ตับนะคะซึ่งเป็นอวัยวะที่ต้องการคูต้าไทโอนสูงเนี่ยสามารถกำจัดของเสียในร่างกายได้ดีขึ้นที่สําคัญเลยนะคะนอกจากนั้นยังมีถั่วดาวอินคานะคะที่มีวิตามินอ e ีสูงมีโอเมก้าสสูงแล้วก็มีกรดไลโนเลอิกและโอเลอิกสูงเช่นกันค่ะนะคะแล้วก็สําหรับผมและผิวนะคะเรามีงาดานะคะแล้วก็วิตามิน B3 หรือไบโอตินเนี่ยช่วยบํารุงบารุงผมผิวเล็บให้ดูดีด้วยนะคะ ก็สําหรับคนที่มีปัญหารเรื่องลําไส้ค่ะก็สามารถเพิ่มนะคะออประสิทธิภาพการทํางานของลําไส้และก็การขับถ่ายเพราะว่ามีสารสกัดจากเมล็ดแฟกแล้วก็ไซเลียมฮัก์คส์ค่ะซึ่งมีใย,ยอาหารหรือไฟเบอร์ที่ละลายน้ําและไม่ละลายน้ํานะคะใย,ยอาหารที่ไม่ละลายน้ําจะเป็นเหมือนตัวที่เป็นเหมือนสกอตไบไปขับลําไส้แล้วก็เพาะอาหารของคุณทําให้มันสะอาดมากขึ้นแล้วพอเข้าไปถึงลําไส้ใหญ่นะคะเขาจะเป็นเพรไบโอติกก็คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในทางเดินอาหารด้วย ส่วนใยอาหารที่ละลายน้ําได้นะคะเขาก็จะช่วยลดการดูดซึมของไขมันและน้ําตาลเข้าสู่กระแสเลือดค่ะทําให้เราควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้นด้วยอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการที่เราเอาทัญพืชแล้วก็โปรตีนจากพืชหลายๆชนิดมาผสมกันนะคะก็อยู่ใน MX Protein แโประค่ะ